อ้วงต้วงกำลังนวดอยู่ นวดขาอ้วนต้วนคลายกล้ามเนื้อ
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน
คลายกล้ามเนื้อ คลายกล้ามเนื้ออ้วนต้วนก่อนปิดไว้ปิดไว้
มันเห็นมันถูกฝน
ปิดไว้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 
ไหล ลงจากบนหลังคา
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้
พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไปรับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
ว้าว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  เดี๋ยวลุงตองเป็นไอ้นี่ให้เป็นคอรัสให้ นวดขานวดขา นวดคลายเนื้อให้เนื้อมันนิ่ม ให้ป้าเจี๊ยบนวดให้
พี่จ้ะ
ป้าจ้ะ
พี่จ้ะ
ป้าจ้ะ
ถ้าป้าเขาจะไม่รู้จักว่าใคร
ป้าจ้ะ
เขาจะไม่รู้จักว่าป้าคือใคร
นอนสบายเลยสองขาเลยป้าเจี๊ยบนวดให้ใช้ครีมอะไรครีมของโรงพยาบาลเหรอ
เป็นออยค่ะ แล้วก็ครีมโรงพยาบาลด้วย
เป็นออยของโรงพยาบาล แล้วก็ครีมโรงพยาบาล
ใช่
นวดให้อ้วนต้วง
สองสองเอานี้ไปบางเลนแล้วก็ถุงมาเก็บเขาขึ้นรถไปบางเลน
นวดให้อ้วงต้วง อ่ะปิดสะโพกให้อ้วงต้วงหน่อยปิดนิดนึง ให้แม่ๆได้เห็นอ้วงต้วง
ลุงต๋องอย่าพูด
อย่า
ลุงต๋องห้ามพูด
ปิด
ลุงต๋องห้ามพูด
ไม่พูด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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไปเลยนะ เออลุงต๋องไปแล้ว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 ต๋องไปแล้ว
อันนี้กำลังนวดให้สบายอ้วนต้วงนอนนิ่งๆนะลุงต๋องไม่พูดแล้วลุงต๋องเงียบๆต๋องฟังเดียวหนูอย่าเกาลูก ป้าเจี๊ยบอย่าให้หลานเกา
ไม่ใช่ ทาออยเวลาเกาแล้วเขาจะวืดไง
อ๋อ
ทาแล้ว
อ๋อทำให้นิ่มให้อ้วงต้วงนิ่มๆนะ
เต่าเอ้ยเต่า
อ้วงต้วงสบายไหมลูก
เต่ามีสีขา
ครับ
สีตีนเดินมามันทำหัวโผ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 
อ้วงต้วงสบายไหม อ้วงต้วงสบายนอนสบายเลย ครึ่งตัว
เต่าเอ้ยเต่า
เราจะไปแกะนี่ให้เขาก่อน
เต่ามันมีสีขา สีตีนเดินมามันทำหัวโผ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 
ถ่ายครึ่งตัวครึ่งตัวนะ บ้างนวดสบายเลย
พี่เจี๊ยบทองยิบทองยอดได้ฝอย
ค่ะใส่กล่องใส่กล่องไปเลย
คือว่าต้องนวดให้น้องไงนวดคลายกล้ามเนื้อให้น้องแล้วก็ให้ออยมันซึมเข้าไปในผิวกันน้องเกาด้วยเวลาเกามันจะแบบ มือได้ลื่นหลุดไป นวดสองข้างเลยนะคะคนสวยคนสวยนวดสองข้างเลยไหมป้าเจี๊ยบนวดให้เนี่ย คอยครึ่งเบาดิ ต้องกดแรงๆเหรอหมอบอกเหรอ
เพราะเนี่ยมันแข็งมันแข็งมาก
หมอบอกให้กดหนักๆนะ
ใช่ให้กดประมาณนี้
ก็อย่าหนักให้หนักมาก
มันต้องกดพี่ต่องถ้าไม่กดมันก็ไม่ได้ผล
เหรอ เหรอ
ใช่เพราะว่ามันแข็งมาก
แล้วเขาไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บ
เมื่อกี้พี่ถือถุงมาที่เป็นถุงที่เอาไปวางเลยอุปกรณ์ที่ใช้อะ ใส่นี่ก็ได้อะ
ดูว่านอนสบายนะเหมือนเขาคันด้วยแหละ
ใช่เขาจะไม่เก็บเพราะว่า
สองไปดูข้าวสาร สอง
มันหนา
มันตึงๆใช่ไหม นอนสบายเลย น่าสงสารอ้วนต้วนมา นี่แหละเขาเรียกว่า เป็นหนูน้อยหัวใจแกร่ง เกินความเจ็บปวดไปแล้ว เป็นเราโดนหูเก่งมาก
สู้ค่ะ หนูสู้ค่ะ
คือแบบ
หนูสู้ค่ะ
สุดยอดว่าอดทนอะ
หนูเก่งมากเลยค่ะ หนูเก่งที่สุดเลยค่ะ
อันนี้เก็บใส่
เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเจ็บจนเกินทนแล้วอะ แต่น้องก็ทนมาได้ไงเก่ง เก่งที่สุด หัวใจแกร่ง อ้วงต้วง
อันนี้เราไปใช่ไหมเนี่ย
อ้วงต้วง ทำไมหนูเก่งจังเลยลูกฮะ
ไม่กินไม่เอากิน
อ้วงต้วง ทำไมหนูเก่งจังเลย ทำไมหนูเก่งจังเลยอ้วงต้วง นอนสบายเลย
ลุงต๋องอย่าพูดสิหนูไม่ชอบเสียงลุงต๋องนะ
เอาไม่พูดแล้วลุงต๋องไปแล้ว
อันนี้ด้วยอันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วย
ลุงต๋องไปดีกว่า
ลุงต๋องห้ามพูด
นวดเถอะนวดเถอะนวดให้หลานเถอะไปแล้วลุงต๋องไปแล้วลุงต๋องไม่ยุ่งแล้วลุงต๋องไม่ยุ่งแล้ว
ลุงต๋องห้ามพูดนะ เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จแล้วลุงต๋องค่อยมาใหม่นะ
จะไปแล้วลุงต๋องจะขับรถแล้ว
นะ เออลุงต๋องไปเลยลุงต๋องไม่ต้องมาคุยกับลูกหมูแล้วนะลูกหมูไม่ชอบเสียงลุงต๋องนะคะ
สองอันนี้ใส่ได้ปะเนี่ย
ตอนนี้ลูกหมูอารมณ์ไม่ดีนะคะลุงต๋อง
ได้
ไม่ลองก่อน
โอเค ไปแล้วเดี๋ยวจะแต่งตัวให้น้องแล้วเดี๋ยวจะเดินทางแล้ว
ลองเก็บ
บ๊ายบาย
หนูว่าถุงนี้ไปนะ
อ่ะเดี๋ยว
สุดยอด
นวดที่ท้องละ
อดทนมาก
ที่ท้อง
นึกถึงที่ท้องให้น้องหน่อย โอเคบ๊ายบายนะจ๊ะอุ้ยไม่เอาแล้วก็
เอาตองได้ยัง เอาเร็ว
ดูเลยอ่ะคืนที่ท้องด้วยท้องให้หน่อย เก่งว่ะโคตรเก่งนะหัวตกหมอนแล้วเร็วที่รักแล้วจ้ะ
เก่งที่สุดเลย อ่ะเก่งที่สุดเลยค่ะ เอ้ยเขาไอ้ดิได้นี่ไง <laughs> เขาเก่งเห็นไหมลุงต๋องอย่าเสียงดังเขาตกกระจาย
เอาไปแล้ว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 